สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของปั๊มนมรุ่น Happy Valve นะครับของ Attoon นะครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ลองสัมผัสมันว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ อ่าเริ่มจากการที่เราเอาตัวเบ้านมนะครับ เสียบเข้าไปในเต้านมลักษณะนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวในการบังคับในการบีบนะครับ บีบต่อเนื่องเห็นไหมครับ แรงดูดนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับพวกนี้พอน้ำนมไหลต่อเนื่อง เราปวดเต้านม เราสามารถผ่อนในลักษณะตรงนิ้วโป้งผมนี่เห็นไหมครับ จะมีวาล์วตรงนี้สามารถกดนะครับ แล้วก็บีบต่อเนื่องได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องงัดออกนะครับ ถ้าเป็นปั๊มนมยี่ห้ออื่นต้องงัดออกลักษณะนี้ บีบ จะปั๊มต่อต้องงัดออก เพราะแรงลมไม่พอนะครับ แต่ของเราอีกทีนึงนะครับก็คือ เราสามารถบีบตัวนี้ผ่อน แล้วสามารถบีบต่อเนื่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องงัดออกมาจากเต้านะครับ พวกนี้นะครับจะป้องกันการทำให้เต้านมอักเสบได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ